พี่เขาเป็นเบอร์หนึ่งด้วยพี่เขาเก่งด้วยผมก็ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักส่วนตัวผมก็เป็นมวยรองอยู่แล้วพี่ฝีมืออะไรก็สู้ทางพี่เขาไม่ได้อยู่แล้ว ผมก็ฝึกซ้อมเพื่อไปแบบสู้กับพี่เขาแน่นอน สวัสดีครับผมชื่อก้องธรณี ส.สมหมายครับ ชื่อเล่นชื่อไผ่ครับ ชื่อจริงชื่อ รัชชานนท์มีขานครับส่วนตัวผมก็เจอกับพี่เขาครับรู้จักพี่เขา ทางเฟซครับก็รู้จักทางพี่เขามานานแล้วครับ พอได้ประกบกับพี่ซุปเปอร์เล็กก็รู้สึกดีใจครับ ที่ได้ชกกับพี่เขาครับ ใช่ครับเป็นเพื่อนนักมวยด้วยกันครับเป็นพี่น้องด้วยกันครับใช่ การเตรียมตัวผมก็ไฟล์นี้ผมก็เตรียมตัวดีครับ เอาไว้ปะทะกับพี่เขาใช่ครับพี่เขาเป็นเบอร์หนึ่งด้วยพี่เขาเก่งด้วยผมก็ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักใช่ครับ ส่วนตัวผมก็เป็นมวยรองอยู่แล้วพี่ฝีมืออะไรก็สู้ทางพี่เขาไม่ได้อยู่แล้ว เกรดมวยก็สู้พี่เขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ ฝึกซ้อมเพื่อไปแบบสู้กับพี่เขาแน่นอน ก็มีวิทย์กีฬาเข้ามาช่วยครับส่งเสริมแบบร่างกายแบบใช่ครับ พี่มนัสเข้ามาเปลี่ยน จากผมต่อยมวยต่อยหมัดไม่เป็นยืนมวยไทย5ยกครับยืนมวยไทย5ยกแล้วตอนนี้แกเข้ามาช่วยแบบมีสเต็ป การออกหมัดอะไรเงี้ยครับคมขึ้นใช่ครับ หลายเดือนแล้วนะครับที่พี่เขาเข้ามาช่วยทางด้านนี้ด้วย ใช่ครับ ใช่ครับตอนที่ไปซ้อมกับพี่นนท์บุญจำนงน้องชายพี่มนัสก็ เป็นแบบผมไปพักผ่อนที่บ้านด้วยใช่ครับไปที่เชียงใหม่ก็เลยเข้าไปฝึกก่อนใช่ครับ ก็ไม่มีครับ ก็พี่เขาเก่งอยู่แล้วครับใช่ครับไม่มีอะไรที่จะติพี่เขาอยู่แล้วพี่เขาแบบ เบอร์หนึ่งอยู่แล้วพี่ แต่ก็ ผมก็ เต็มที่แน่นอนครับ28นี้ใช่ครับ ก็ฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับแล้วก็ ฝากเชียร์ก้องธรณีด้วยแล้วก็ฝากเชียร์นักมวยทุกคน นักมวยไทยทุกคนที่ต่อยรายการวันที่28มิถุนายนนี้ด้วยครับ ที่ช่องทางติดตามผมก็ก้องธรณี ส.สมหมายครับ Facebook ใช่ครับ Facebook IG ก็ก้องธรณี ส.สมหมายครับ ใช่
ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางครับผม